สอง บวกห้าเพิ่มนิ้วห้าไปเลย บวกลบหนึ่งอ่ะลบหนึ่ง บวกอีกสอง เป็นเท่าไหร่ครับเมื่อยเมื่อยเมื่อยไหมนิ้วไม่เมื่อยตอบแปดนั่นเองสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เก้าสิบห้าเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้า
งวดนี้ออกอะไรคะ เก้าสิบห้าเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้านะครับนับให้ถึงเก้าสิบเก้าก่อน หนึ่งร้อยไม่ไม่ทำไม่ได้ครับเราจินตคณิตเราจะทำได้แค่ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้าครับแล้วก็ เลขสองครับวิธีการลบคือการพับนิ้วเด็กๆจะต้องพับจากมือมืออะไรก่อนครับ มือขวาก่อนนะครับมือขวาคือหลักหน่วยเราจะทำวิธีการคิดเลขหรือทำจากมือขวาก่อน เก้าลบออกเจ็ด เจ็ดลบออกสองเหลือ
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองโอเคโอเค เลขเจ็ดอยู่นี่ครับเลขเจ็ดก็คือเลขห้ากับเลขสอง ต่อไปบวกห้าสิบเอ็ดก็คือบวกเลขหนึ่งและบวกเลขห้าออกเจ็ดสิบสาม เดี๋ยวก่อนนะทำไมเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่
ได้ตกลงกติกากันว่าสร้างเกมขึ้นมานะครับ โดยมีอุปกรณ์หลักนะครับอนอกจากตรงนี้แล้วยังมีลูกเต๋าเอาไว้ทอยนะครับ ก็จะมีการนะครับเขียนตัวเลขนะครับ อย่างเช่นสี่บวกหนึ่ง บวกสามลบหนึ่ง
อันนี้จะเป็นการบวกลบเลขนะคะ แบบจินตคณิตนะคะ จะใช้ตัวนี้เป็นสื่อการสอนให้เด็กๆนะคะ เราก็จะให้เด็กๆทำ
แค่วันนี้ก็จะเป็นสื่อ ตัวการ์ตูนแล้วก็จะเป็นตัวเลขแล้วก็มีจำนวนค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเหมาะมากเลยกับการที่จะสอนเด็กๆเรื่องตัวเลขและจำนวน แล้วก็ฝึกจินตคณิตเบื้องต้นได้ด้วย
สิบครับโอเค
สิบเอ็ด เอ็ดนี้สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบ
นิดไปเลยนะคะ อย่างเช่น หนึ่ง สอง มือตีกลองตะล็อกป๊อกแป๊ก สาม สี่ ดูให้ดี ห้า หก ส่องกระจก เจ็ด แปด ยิงปืนแฝดดังโป้งโป้งโป้ง เก้า สิบ กินกล้วยดิบปวดท้องร้องโอ้ย
นับตัวเลขนะคะหนึ่งถึงสิบนะคะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดอีกตั้งแปดและเก้าสิบอีกตั้งแปดและเก้าสิบ นับอีกทีนับอีก
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
สี่บวกหนึ่งบวกสี่ ลบ ห้า ลบสาม บวกสองบวกห้า
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอเคไหมคะอ่ะพร้อมกันนะคะเด็กๆพร้อม หนึ่งสองสาม
วันพรุ่งนี้จงเข้มแข็งด้วยแรงใจ ก้าวต่อไปให้ถึงซึ่งปลายทาง ขอบคุณและสวัสดีครับ